สวัสดีจ้าพี่น้องค่ะสวัสดีจ้าพ่อกับยายเปิ้ล สิมาแกงสิมาเก็บผักใส่แกงอ่อมนะค่ะเด้อมึงแดดคักแดดได้บ่นี่ค่ะผักข่อยมันเหี่ยวว้ามะเขือข่อยมึงดูแลมะเขือตอแหลข่อยแหม พอกินแล้วตัวนี้ หน่วยซ้ำนี่แหละค่ะมะเขือตอแหลข่อย สิมาเก็บมัน ใส่แกงอ่อมค่ะโอ้ยมะเขือลูกนี่มันคือใหญ่แต่พงเด้อพี่น้อง เห็นเด้อเห็นบ่ มะเขืออัน มะเขือตอแหลหลายหลายพุ่นน่ะ เห็นบ่คะ มะเขือตอแหลข่อยพุ่นน่ะ เป็นพวงอยู่เป็นพวงอยู่ บักทั่วข่อยกำลังเป็นหมากเห็นบ่พี่น้อง บักทั่วข่อยกำลังเป็นหมากดกดกพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ ข่อยสิมาเก็บผักลาวเอาผักนี่เด้อค่ะเด้อเอาไป นี่ เดี๋ยว เอาผักซี่ผักซี่มันบ่งามแต่ว่าใส่อ่อมเพราะมันหอมได้อยู่ค่ะ จ้า ลาวเอาเลยค่ะลาวเอาเลยพุ่นนะเปิดแล้วมาพริกข่อย ใส่ลูกโดดพร้อมเห็นบ่พี่น้อง หลายแห้งพุ่นน่ะสิไปเฮ็ดใส่แกงอ่อม ผักอีตูผักอีตูเปียผักอีตูพี่น้อง ผักอีตูแห้งหลาย พุ่นน่ะผักอีตูข่อย อุ้ยหันซ้อนผักอีตูพี่น้องเอ้ยใส่หลายๆยังแซ่บใส่แกงอ่อม พุ่นน่ะเอเล่ผักอีตูข่อย เออพุ่นน่ะมันสิเป็นดอกก่อน ใส่หลายๆอ่อมเครื่องในไก่มื้อนี้โอ้โอ้ มื้อหลังเขาสิแกงเทโพมึงดูล่ะ ผักบุ้งข่อยมันไหมล่ะ เขาสิแกงอันนี้แบบเทโพเลยค่ะแกงเทโพ เห็นบ่ผักบุ้งข่อยเขาสิเก็บแกงเทโพกับ หมูสามชั้น แต่ว่าอันนี้เด็ดไปให้ฝรั่งแล้วเพิ่นมักกินนี่เด็ดให้มันแตกไหมค่ะนี่อันนี้เป็นใบไผ่ เพิ่นน่ะผักอีตูข่อยมันคือหลายคักหลายแน่แท้ หลายหลายพี่น้อง เกิดใหม่ก็หลาย ใส่หลายๆเนาะ มึงดูล่ะอันผักอีตูข่อยโยนมาซื่อๆได้นี่โยนกลางมันมามันก็มาลักเกิดเต็มอยู่ บักพริกเนี่ยก็เก็บแล้วใส่ลูกโดดใส่แกง ใส่ลูกโดดนำนะจ๊ะเด้อ จ้ามาเบิ่งดูนี่ผักข่อยคักแน่ซะพี่น้องผักแล้วก็มีผักซี่มักพริกลูกโดด เครื่องในไก่ ปลาแดกน้ำปลาเครื่องอ้อมเขาธรรมดาเด้อค่ะเด้อน้ำเดือดแล้วข่อยเสียดายขาตะไคร้ข่อยเลยเอาใส่น้ำง่ายๆล้างหกล้างหกดุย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 นะคะเนาะกินผู้เดียวเฮ็ดง่ายๆใส่เครื่องกันนะจ๊ะ มีผักอยู่สวนมันมีความสุขตัวค่ะเฮาไปเก็บของเฮาเก็บของเฮาอยากเฮ็ดหยังก็กินสดๆได้จ้ะประหยัดเงินได้หลายค่ะผักอยู่เมืองนอกแพงนะค่ะเด้อ ผักไทยแฮ่งเป็นผักไทยแฮ่งแพงเด้อพี่น้องเจ้าค่ะ เฮาบ่ต้องน้ำหลายเด้อค่ะเฮ็ดพออุจุไปก่อน ไผๆก็แกงอ่อมเป็นดอกหวาข้อยก็มาลงคลิปพอได้ มีแนวอื่นเบิ่งนำนะคะเนาะพี่น้องเจ้าค่ะ ปรุงไปโลดค่ะบ่ต้องเสียเวลา ใส่น้ำปลา ปลาแดกชูรส ปรุงไปเลยค่ะมันจั่งแซ่บ แป้งนัวข่อยพี่น้องค่ะ บ่พอจั่งใส่ใหม่ ปลาแดกข่อยพี่น้องค่ะ ปลาแดกเฮ็ดเองเลิศแซ่บอีกแล้วค่ะ ใส่เกลือนำจักหน้อยนะคะบ่ต้องใส่หลายเพราะเรามีผักมันสิจืดนะจ๊ะ จ้า เดี๋ยวให้มันเดือด อ่อมนี่เป็นแนวมักกินเนาะค่ะเนาะนี่ก็ใส่ลงเลยค่ะทั้งกึนทั้งตับ บ่ใครเฮ็ดอันลงคลิปอาหารปานใดค่ะเพราะว่า มันก็ยุ่งยากก็เด้อค่ะแฮ่งซั่วสิ เตรียมเวทีเพื่อเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะคะอันนี้เรากินนำเราก็เลยเฮ็ดไปเลยค่ะ เบิ่งจ้าเดือดปุ๊บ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 แล้วค่ะเราก็ใส่ผักลงไปเลยค่ะ ผักข่อยเฮ็ดใส่เป็นตอนจั่งซี้เลยค่ะพี่น้องเจ้าขา ผักชีคือกันนี่ปุ่มมันแปลงซี้เลยจ้ะ ต้นหอม ข้อยสะออนนั่นผักอีตู่ข่อยพี่น้องเอ้ยหลายคักหลายแน่ เดี๋ยวมันก็ยุบเราจั่งใส่ใหม่อีกเด้อค่ะเนาะ ใส่จั่งซี้เลยจ้ะเดี๋ยวก็กินเป็นต้นเลยจ้าพี่น้องเจ้าขา เบิ่งเลยค่ะน่ากินบ่คะผักสดๆจากสวนพี่น้องเจ้าขาผู้ใดมาเที่ยวสเปนมาหายายเปิ้ลนะคะเด้อมากินผักหน่อยบักถั่วยาวก็เต็มเอาลูกโดดลงไปเลยค่ะ ลูกโดดนะคะ เดี๋ยวจังใส่เดี๋ยวก็อีตูค่ะฟาดลงที่หลังโปะโปะน้ำราดครกน้ำไอ้ล้างครกนี่ของแซ่บแล้วค่ะเด้อยามมันเค็มไปเราก็ใส่ลงไปจ้ะ ป๊าดพี่น้องเจ้าขาเป็นตาแซ่บคักค่ะเดี๋ยวขอซิมมันลูกโดดเป็นลูกโดดเนี่ยจ้า เดี๋ยวเด้อเด้อเด้อซิมมันกันนี่ ปื๊ด แซ่บคักแซ่บแม่แม่เออแซ่บแฮงโปะลงไปเลยผักอีตูค่ะ อย่าจืออย่าจือผักอีตูหลายๆเลยจ้ะแม่คุณแม่งรักเจ้าค่ะ หลายแห้งหลายค่ะ ค่ะนี่ก็เสร็จแค่นี้นะคะขอบคุณนะคะ ชอบ คลิปนี้ก็กดกระดิ่งให้หน่อยนะจ๊ะสับตะคงตะไคร้ติดตามให้หน่อยค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ